สวัสดีครับ กลับมาเข้าโหมดพรีเมียร์ลีกและ แล้วก็มันมีดัชนีชี้วัด ที่จะชวนให้สังเกตนะครับว่า มันจะมีอะไรที่เราจะต้องจับตามองบ้าง เพราะว่า ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ก็จะมีการใช้ระบบ Semi Automate ของ วี เอ อาร์ ซึ่งระบบ วี เอ อาร์ โดยที่ทั่วไปเนี่ยนะครับมันจะมีการจับจังหวะ การได้ประตูนะครับ มีการเช็ค ว่ามีการทำผิดกติกาใดๆหรือเปล่าล้ำหน้าหรือเปล่า กระบวนการที่ไปสู่ที่มาของการได้ประตูเนี่ยนะครับมีกระบวนการใดที่มันจะทำให้เกิดการปฏิเสธลูก ออก ก่อนที่จะถูกเปิดขับเข้ามาแล้ว เป็นประตูหรือเปล่า ครับขั้นตอนต่างๆเนี่ยจะถูกพิจารณาหรือจะมีการฟาวล์ จังหวะที่จะมีการเกิดจุดโทษ มีการปะทะกัน ตำแหน่งที่เกิดการปะทะ หรือรายละเอียดของการปะทะมันมีน้ำหนักเพียงพอที่จะให้จุดโทษหรือเปล่า ในการพิจารณาต่างๆเนี่ยนะครับในขั้นตอนแล้วก็การพิจารณาโทษ กรณีที่ จะมีการตัดสินการปะทะที่รุนแรงจนถึงขั้นที่จะเปลี่ยนจากใบเหลืองเป็นใบแดงหรือมีการปะทะที่ ยังไม่มีการ ตัดสินของผู้ตัดสินบางทีมีการหยุดเกมก่อนการปะทะแล้วมีการหยุดเกมและผู้ตัดสินบางคนเอาชัวร์ก็ประวิงเวลาที่จะชูใบเหลืองหรือใบแดง ก็รอให้ วี เอ อาร์ เนี่ยนะครับแจ้งเข้ามาแล้วก็ จะมีการยืนยันอีกทีหนึ่ง ถ้าไม่ชัวร์จริงๆผู้ตัดสินที่กำกับ วี เอ อาร์ ก็จะเรียกผู้ตัดสินในสนามเนี่ยนะครับไปดูหน้าจอด้วยตัวเองนะครับแต่ถ้า ประเด็นไหนที่มันค่อนข้างเคลียร์ก็ไม่จำเป็นนะครับก็สามารถ ให้คำแนะนำได้เลยนะครับแต่ไอ้ semi automate เนี่ยนะครับก็จะเช็คล้ำหน้าโดยตรงเลยนะครับซึ่งเราก็เห็นเป็นภาพกราฟิกนะครับที่มีเหมือนม่านบางๆแล้วก็อวัยวะของผู้เล่นฝ่ายรับฝ่ายรุก มันล้ำไอ้ม่านบางๆนี้หรือเปล่านะครับเนี่ยมันจะเริ่มใช้วันที่สิบสองนี้ก็คือคืนวันเสาร์นี่นะครับ แล้วก็ จับตา ทีมต่างๆโดยเฉพาะอาร์เซนอลที่จะเปิดบ้านรับเบรนท์ฟอร์ดในลอนดอนดาร์บี้ลอนดอนดาร์บี้มันจะเกิดบ่อยเพราะว่าทีมในลอนดอนเยอะจริงๆนะครับ ก็ดูว่า อาร์เตต้านี่ พักตัวนักเตะสำคัญสำคัญ ไว้ข้างสนามหรือเปล่า ถ้าพักไปหมด ก็ แน่นอนนะครับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า แล้วก็แน่นอนถ้าอย่างนั้นอาร์เตต้าเนี่ยก็จะโฟกัสทั้งหมดไปที่ รายการ ยู ซี แอล ที่จะเตะเลกสองโดยออกไปเยือนที่สนามซานดิเอโกเบเดวิล ก็ต้องเซฟผู้เล่นไว้แบบเต็มที่เลยจากนั้น เกมถัดมาที่จะเตะในพรีเมียร์ลีก ก็จะมีผลกระทบแน่นอนถ้า จัดผู้เล่นแบบจัดเต็มดังนั้นเนี่ยมันน่าจะมีการพักตัวผู้เล่น ตั้งแต่เกมที่จะเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วเดี๋ยวเกมถัดไป อาจจะมีการพักตัวด้วยซ้ำไปเพื่อให้เกิดการ recovery อันนี้ก็ต้องดูอีกทีคือ ถ่ายโมเมนตัมทั้งหมดไปใน UCL หรือเปล่าอันนี้นะครับก็เป็นข้อสังเกตที่ต้องจับตามองนะครับแล้วก็ จับตามอง แคมเปญที่ ตอนนี้เนี่ยนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ คือ มันเหมือนนักการเมืองบ้านเราที่ พยายามพูดอะไรสวยๆมีแคมเปญมี action มีหลายๆอย่างที่ มันดูสวยๆแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับอย่างเช่นแคมเปญที่เรียกว่า Respect นะครับก็คือเรียกร้อง ให้ ผู้ตัดสินนี่นะครับใส่เสื้อผ้าตอนที่ออกไปวอร์มเนี่ยนะครับเพื่อมีการเรียกร้อง ให้ มีการยอมรับในการตัดสินอะไรต่างๆนะครับซึ่งไอ้แคมเปญนี้เนี่ยเคยถูกนำมาใช้มาก่อนแล้วนะครับแต่เนี่ยเสาร์เนี้ยนะครับ ตอนช่วง warm up ผู้ตัดสินเนี่ยก็จะมีการใช้ Respect นะครับ ไอ้แคมเปญนี้นะครับมันเป็นแนวความคิดของ พี จี เอ็ม โอ แอล นะครับ แล้วก็ที่น่าจับตาตอนนี้เนี่ยบรรยากาศกำลังสนุกเลยนะครับก็คือ ทีมที่ลุ้นโควต้ายุโรปโดยเฉพาะ UCL น่าสนใจมากนะครับตอนนี้เนี่ย ทีมที่ต้องจับตามองเนี่ยนะก็มี ทีม แอสตันวิลล่า ที่จะไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ซึ่งแอสตันวิลล่าเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มที่ได้ลุ้นโควต้า UCL แล้วตอนนี้เนี่ยครับใน UCL เองก็เสียเปรียบเปเชซึ่ง ในเกมแรกเนี่ยนะครับสกอร์จบมาสามต่อหนึ่งจริงๆไอ้ช่วงมาโดนทดเจ็บเนี่ยถ้าแพ้กันหนึ่งสกอร์นี่แหมมันน่าสนใจจริงนะครับว่าเลขสองเนี่ยนะครับมันคงจะมีสีสันมากแต่ตอนนี้เนี่ย แอสตันวิลล่าเนี่ยนะครับ จะ เน้นผู้เล่นในการเจอเซาท์แฮมป์ตันหรือเปล่าคิดว่า มันไม่มีทางเลือกมากวิลล่าเนี่ย ถ้าต้องการโควต้า UCL ในซีซั่นหน้าเนี่ยนะครับเจอเซาท์แฮมป์ตันก็ต้องจัดเต็มนะครับ แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเกมนี้เจอทีมที่เล่นด้วยยากอย่างเอเวอร์ตันนะครับตอนนี้เนี่ยฟอเรสต์อยู่อันดับสามนะครับ จะเจอเอเวอร์ตันทีมที่ สร้างปัญหาให้หลายๆทีมเลยตั้งแต่มอยกับคุมทีมนะครับ แล้วก็ที่น่าจับตามองก็คือ อีกทีมหนึ่งนะครับที่เป็นแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีก จะต้องเล่นกับคริสตัลพาเลซซึ่งอยู่อันดับสิบเอ็ดนะครับตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้เนี่ยหลุดมาอยู่อันดับหก ก็เท่ากับว่าถ้าจบอย่างเงี้ยแมนซิตี้จะไปเล่นในยูโรป้าเสียหายมากนะครับจากสิ่งที่แมนซิตี้เนี่ยทำให้เห็นในช่วงที่ผ่านมานะครับ เป็นทีมที่หลายๆทีมเกรงขามเวลาเล่นในรายการ UCL เป็นเต็งทั้งในทุกรายการที่ลงแข่งและทั้งพรีเมียร์ลีกทั้ง UCL แล้วก็ trophy อื่นๆนะครับตอนนี้ต้องมากระเสือกกระสนเพราะว่าอันดับหก จะไม่ได้โควต้านี้ อาร์เซนอลทำให้ ทีมอันดับห้าในพรีเมียร์ลีกจะได้โควต้าพิเศษที่เปิดขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับดังนั้นเนี่ย แมนซิตี้เนี่ยหลุดมาอยู่อันดับหกนะครับก็ต้องพยายามดิ้นรนนะครับแล้วก็เชลซีตอนนี้อยู่อันดับสี่แล้วก็ ในรายการยุโรปที่เพิ่งเตะไปก็ถือว่าตุนผลลัพธ์ที่ดีนะครับเพราะว่าสกอร์ ชนะ สามศูนย์ เนี่ยนะครับก็ทำให้เลขต่อไปสามารถ เล่นได้ง่ายนะครับ ก็ไม่น่าหนักใจ ซึ่งเจอกับอิปสวิช อิปสวิชเนี่ยนะครับก็ต้องจับตามองเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ อยู่ในกลุ่มที่ผมคาดว่าน่าจะตกชั้นนะครับ ก็ดูว่าอิปสวิชเนี่ยครับสามารถ ทำอะไรที่มันแตกต่างขึ้นมาได้หรือเปล่า เพราะตอนนี้ระหว่างอิปสวิชกับ ทีมวูฟแฮมตันเนี่ยนะครับ ทั้งแต้มทั้งลูกได้เสียนะห่างกันมากจนขนาดที่ว่าแม้ว่าเกมนี้เนี่ยสมมุติว่าบุกไปชนะเชลซี ก็ ยากนะครับยังต้องลุ้นอีกหลายเกมแต่ว่ามันเหลืออีกเจ็ดเกมนะครับ ยังมีโอกาส แต่เพียงแต่ว่าผมมองว่าไม่ยากแต่ก็ต้องจับตาดูแต่ที่จับตาดูมากกว่าก็คือเชลซีนะครับจะรักษาอันดับสี่ต่อไปได้หรือเปล่านิวคาสเซิลที่ได้เปรียบตอนนี้ มีเกมที่เหลือน้อยกว่าทีมอื่นๆหนึ่งเกมจะเจอกับแมนยู ทีมที่ จบผลงานในยุโรป ด้วยการ บุกไปเสมอ ลียง โอลิมปิกลียงเนี่ยมาได้ประตูในช่วง ทดเจ็บน่าจะนาทีสุดท้ายเลยนะครับ เก้าสิบบวกห้า จาก รยานเชคีซึ่งเป็นนักเตะที่หมดสัญญาจากลียงแล้วก็เป็น นักเตะที่อยู่ใน scope ของ liverpool อยู่นะครับยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเชคีเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้เนี่ย ก็น่าสนใจเลยนะครับถ้านิวคาสเซิลชนะแมนยูเนี่ยนะครับก็อาจจะไปเบียด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่อยู่อันดับสิบสี่ นะครับ ก็คือ ลงไปแย่งอันดับสิบสี่ที่ พยายามรักษาไว้มานานนะครับตอนนี้นี่สเปอร์เองไปนัวเนียนัวเนียไอ้ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ วันจันทร์เนี่ยนะครับทีมฟูลแลมที่เพิ่งเอาชนะเราได้นะครับจะสานต่อผลงานในการ ลุ้นโควต้ายุโรปได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าไปเยือนบอร์นมัธซึ่งเป็นทีมที่เล่นที่ยากจริงๆนะครับอันนี้คือข้อสังเกตนะครับแล้วก็ ข้อสังเกตอีก คู่หนึ่งก็คือเลสเตอร์นะครับถ้าเลสเตอร์แพ้นะครับ และวูฟ ชนะ ในการลุ้น หนีตกชั้นของเลสเตอร์เนี่ยก็น่าจะจบนะครับเพราะว่าลูก ได้ลบเสียแล้วก็แต้มเนี่ยนะครับห่างกันเยอะแต้มห่างถึงสิบห้าแต้มนะครับ แล้วก็ลูกได้ลบเสีย ต่างกันถึงยี่สิบเก้าลูกนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้จำนวนเกมที่เหลือไม่พอแล้ว เพราะว่าถ้า พลาดท่า แพ้ในเกมนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้จำนวนเกมที่เหลือเนี่ยนะครับ แต้มของวูฟเนี่ยก็จะเพิ่มไปสามถ้าวูฟชนะแล้วก็เลสเตอร์แพ้เนี่ย แต้มอยู่เท่าเดิมแต่ส่วนต่างมันเป็นสิบแปดแต้มแล้วลูกได้ลบเสียขนาดนี้นะครับยี่สิบเก้าลูกมันต้องเพิ่มนะครับจากยี่สิบเก้าอาจจะเป็นสามสิบหรือมากกว่านั้น ก็จะทำให้เลสเตอร์เนี่ยเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่ น่าจะ แทบจะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตอนนี้นี่เซาท์แฮมป์ตันการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตกชั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายนะครับที่ จะ ให้จับตามองก็คือสัญญาของนักเตะที่จะสิ้นสุดในวันที่สามสิบมิถุนายนเนี่ยนะครับของนักเตะเราเนี่ยมันมีอยู่สามคนแล้วก็ ข่าวที่จะเป็นทางการที่จะยืนยันจากสโมสรเนี่ยนะครับไม่มีความชัดเจนเลยจนกระทั่งล่าสุดนี่โรมาโน่ก็ออกมายืนยันแล้วก็แหล่งข่าวหลายๆแหล่ง ของสโมสร liverpool เนี่ยนะครับก็ยืนยันว่าสองนักเตะเราที่เราคาดหวังการต่อสัญญามากๆก็คือโมกับฟานไดเนี่ยนะครับ ก็มีข่าวว่า จะบรรลุการต่อสัญญาไปอีกสองปี ดังนั้นเนี่ยนะครับ รายละเอียด ของดีลอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจ เป็นทักษะหนึ่งที่ผมว่า หลายคนที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันควรจะมีนะนั่นก็คือทักษะในการต่อรองนะครับเหมือนกับที่ทรัมป์เล่นเกมแต่ในทัศนะผมเนี่ยผมมองว่าทรัมป์มันกำลังปั่นหุ้นนะครับเพราะ มันเห็นชัดเจนเลยว่ามีส่วนได้เสียในเคสนี้นะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยนี่หลักหลายล้านล้านนะครับเป็นเงินมหาศาลมากนะครับแต่ว่า อันนี้เนี่ยก็เป็นการเอาทฤษฎีการต่อรองจริงมันก็เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับทั้งการจัดการทั้ง ในแง่ของการตัดสินใจเนี่ยนะครับมาอยู่ในตรงนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่เจ็ดหัวข้อที่ ผมจะให้พิจารณานะครับในสิ่งที่ กลุ่ม เอฟ เอส จี เขาทำอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ากระบวนการทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ในการจัดการที่เหมาะสม อย่างเช่น ข้อแรก กฎของการต่อรองมันต้องมีข้อมูลนะครับข้อมูลยิ่งมากยิ่งดีนะครับดังนั้นเนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับเทรนต์เกี่ยวกับฟานไดเกี่ยวกับโมเนี่ยนะครับ ก็จะดูทั้ง เรื่องราวต่างๆปฏิกิริยาของนักเตะเอเย่น ต่อเรื่องต่างๆแล้วก็มีการ ยื่นข้อเสนอไป ซึ่งเป็นฉบับแรกเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าโยนหินถามทางนะครับเป็นการ แหย่ลงไปดูก่อนว่าปฏิกิริยาตอบสนองจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ดู feedback ที่ย้อนกลับมานะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ถูกเอามาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ ในกระบวนการนี้เนี่ยข้อที่สองจะต้องมีกรอบเวลาของการตัดสินใจซึ่งกรอบเวลาเนี่ยมันก็จะมี หลาย checkpoint นะครับ กรอบเวลาที่มันเป็น deadline ขั้นที่หนึ่งก็คือการที่นักเตะจะได้สิทธิ์ที่จะ ไปเซ็นสัญญากับสโมสรต่างชาติ กรอบเวลานี้ก็อยู่ที่หนึ่งมกราแล้วก็มันก็ผ่านมาแล้วนะครับ ซึ่ง ทางทีมงานของ เอฟ เอส จี เนี่ยนะครับก็ดูและเมื่อผ่านกรอบแรกไปเนี่ยนะครับมันก็เริ่มมีสัญญาณที่ออกมาที่สามารถจับกระแสได้นะครับแล้วก็สัญญาณที่เป็นเชิงบวกก็อยู่ที่สองนักเตะเก่านะครับก็ฟานไดกับ โมเนี่ยนะครับ มีสัญญาณในเชิงบวกนะครับแต่ว่า ไอ้ตอนนี้เนี่ยนะครับ สัญญาณเนี่ย มันจะรอแค่การยืนยันเท่านั้นเองว่ามีการลงน้ำมือหรือเปล่าเพราะว่าโรมาโน่ก็ ยืนยันข่าวนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งในกระบวนการในการตัดสินใจในการที่จะดำเนินการในการต่อรองเนี่ย นะครับ ก็มีข้อแรกก็คือข้อมูลข้อที่สองก็คือกรอบเวลาที่เราจะใช้ในการตัดสินใจดังนั้นเนี่ยช้าสุด มีกรอบเวลาที่สามารถดำเนินการได้ก่อนวันที่สามสิบมิถุนายนสิ้นสุดวันที่สามสิบมิถุนายนก็คือทุกอย่างจบแล้วนะครับหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการดีลนักเตะใหม่แล้วนะครับ งบประมาณอันนี้ก็ต้องมาคำนวณแล้วว่างบประมาณที่สามารถใช้เนี่ยมันก็จะมีกรอบและที่จะใช้เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนักเตะ ครับทั้งค่าเหนื่อยในส่วนของค่าเหนื่อยเป็นเท่าไหร่ แล้วก็งบที่จะใช้ในการเสริมทีมซึ่งตอนนี้เนี่ย มันต้องมีงบส่วนนี้เสริมทีมแน่ๆนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับมีหลายจุดที่ต้องปรับปรุงซึ่ง สัญญาณจากทางสโมสรก็บอกอยู่แล้วว่ามี การที่ จะต้องมองหานักเตะที่จะเข้ามาเสริมนะครับแล้ว ค่าใช้จ่ายในการต่อสัญญาเนี่ยมันจะมีทั้งการคุยเรื่องค่าเหนื่อยนะครับแล้วก็ระยะเวลาสัญญาแล้วก็โบนัสนะครับ ดังนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณเนี่ยมันก็ต้องเอาตรงนี้มาคุยด้วยนะครับเพราะเดี๋ยว มันจะมีผล พ่วงต่อไปถ้าการตัดสินใจในครั้งนี้ตัดสินใจไม่ดีเนี่ยนะครับการต่อสัญญานักเตะรายอื่นๆเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดปัญหาลูกโซ่ตามมานะครับ ดังนั้นเนี่ย ข้อมูลกรอบเวลาและก็งบประมาณนะครับจะต้องเอามาพิจารณา ข้อที่สี่นะครับ กรอบ ที่จะใช้ในการตัดสินใจก็คือระยะเวลาที่จะต่อแล้วก็ งบประมาณการเงินที่ต้องใช้นะครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับมันจะต้องมีกรอบอยู่ในใจก่อนแล้วนะครับ แล้วก็การเงินเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงด้วยนะไม่ใช่ต่อเท่าไหร่ก็ได้ เพราะนักเตะที่กำลังรอที่จะหมดสัญญาเนี่ยเขาก็จะเรียงคิวมาแล้วอำนาจต่อรอง มันก็จะยากคุยยากเพราะว่ามันสามารถอ้างอิงในดีลที่ เกิดขึ้นไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย liverpool เนี่ยจะมีการคุมงบประมาณในส่วนนี้นะครับแล้วก็ ในแง่ของการที่จะเลือกต่อสัญญานักเตะอายุเกินสามสิบนะครับ liverpool ไม่ถึงกับมีหลักการที่มัน fix ทีเดียวก็จะมียืดหยุ่นสำหรับนักเตะที่มี คุณค่ามากๆก็จะมีการยืดหยุ่นให้แล้วจากข่าวฟานไดกับโมเนี่ยนะครับ มีข่าวว่าน่าจะขยับไปอีกสองปีนะครับ และข้อที่ห้าการเงียบและการนิ่งคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ เอฟ เอส จี ก็คุมเรื่องนี้มาดีมาก ข่าวที่ออกมาเนี่ยนะครับมีจากแหล่งข่าวทั้งหลายเนี่ยไม่มีที่น่าเชื่อถือเลยสักรายนะครับมีข้อตกลงกับเอเย่นนักเตะ ทั้งทางส่วนของ เอฟ เอส จี เองนะครับ สื่อที่เป็นสายตรงนะครับแล้วสื่อสื่อที่น่าเชื่อถือเนี่ยนะครับ ไม่มีใครรู้ข้อมูลเลยนะครับ ทั้งที่ แหล่งข่าวแล้วก็ connection ของพวกนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับอย่างออนซีลอย่างโรมาโน่นะครับ ก็ไม่ระแคะระคายเลยนะครับ เพื่อ คุมตัวแปรที่ไม่พึงประสงค์ ข่าวยิ่งออกมาเยอะเนี่ยนะครับมันยิ่งจัดการด้วยยากมันก็จะมีข่าวปั่นจาก ทางสเปน ในกรณีของเทรนต์ซึ่งไอ้ตรงนี้ นะครับมันก็มีสัญญาณที่มันเป็นบวกน้อยที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับฟานไดกับโม นะครับ นี่ผ่านไปห้าข้อแล้วนะครับแล้วข้อหกก็ต้อง อ่านบริบท นักเตะสามคนเนี่ยมีบริบทที่ต่างกันนะครับดังนั้นเนี่ยจะต้องแยกนะครับแล้วก็ จับสัญญาณเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้น ว่า แนวโน้มความเป็นไปได้เพราะการที่คุณจะเกประมาณทั้งเงื่อนไขต่างๆเนี่ยที่มันฉีกกรอบของตัวเอง มันก็จะทำให้ ในอนาคตเนี่ยนะครับมันจะเกิดผลพวงที่จะตามมานะครับอย่างการยืดสัญญาอายุนักเตะอย่างฟานไดเนี่ย สามสิบสามแล้วนะครับโม วันที่สามสิบมิถุนายนเนี่ยนะครับก็ ขยับแล้วนะครับเพราะว่าอายุจะเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งปีแล้วก็จะเป็นสามสิบสามเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งฟานไดกับโมเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบหก ในช่วงที่ ทั้งคู่ จะหมดสัญญาที่จะต่อออกไปใหม่ถ้าข่าวออกมาว่าขยายสัญญาไปสองปีนะครับ แล้วก็ในด้าน กลยุทธ์ต่างๆ แล้วก็การประเมินผลกระทบดังนั้นเนี่ยนะครับ มันจะเก็บข้อมูลสะสมมาเรื่อยๆ มันก็ไปเข้าข้อแรกแล้วเรื่องข้อมูลนะครับ อย่าง กรณีของเทรนต์เนี่ย ดูเหมือนอิทธิพล ของเอเย่นก็คือพี่ชายของเทรนต์เนี่ย มีมากกว่าเพราะว่าความที่เป็นพี่น้องกันแล้วก็ การที่จะไปล็อบบี้เนี่ยมันผ่านได้ยากเพราะผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ อย่างตัวเลข ที่มันได้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับครอบครัวของเทรนต์เป็นผู้ที่มีส่วนที่ได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับแล้วก็ในแง่ของความสำเร็จในแง่การต่อยอดต่างๆพอมองและ เอเย่นของเทรนต์เนี่ย ก็มองว่าการไปที่สเปนนะครับมันสามารถต่อยอดได้มากกว่า ในแง่ของผลประโยชน์ค่าเอเย่นนะครับเพราะเอเย่นก็จะได้ ค่าโน้มน้าวนักเตะไปลงน้ำหมึกตัวนักเตะเองนะครับก็จะได้โบนัสในส่วนนี้ด้วย นะครับมันเป็นผลประโยชน์ที่จะเข้ากระเป๋าของเอเย่นและนักเตะ แล้วก็ค่าเหนื่อยของนักเตะที่จะได้นะครับ เมื่อคิดสระตะแล้วเงื่อนไขของสัญญาเนี่ยอาจจะ เป็นการจ่ายค่าเหนื่อยแบบสุทธิ นะครับดังนั้นเนี่ย ส่วนที่ เป็นเปอร์เซ็นต์ ของเอเย่นก็จะได้ไปด้วยดังนั้นเนี่ย ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ทางฝ่ายของเทรนต์ เป็นฝ่ายที่ ถือแต้มต่อนะครับ ส่วนทาง liverpool เองเนี่ยครับสองนักเตะ ที่เราพยายามต่อสัญญา อย่างฟานไดและโมเนี่ยนะครับส่งสัญญาณมาตลอดว่าอยากต่อสัญญาแต่เทรนต์ แสดงอาการชัดเจนแล้วก็คนที่มี Impact มากๆมีอิทธิพลมากๆก็คือพี่ชายของเทรนต์ ดังนั้นเนี่ยกรณีของเทรนต์เนี่ยสัญญาณมันชัดเจนมากแล้วนะครับว่าเทรนต์ไปแน่ ทีนี้ มันก็จะทำให้การเจรจากับสองนักเตะที่เหลือไม่ยากแล้วเพราะ เงินก้อนที่วางไว้ที่จะจ่ายสามคน มันเหลือในส่วนของการขยายสัญญาเนี่ยไปสองคนนะครับแล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย สัญญาของอีบูนะครับที่จะดำเนินการต่อไปเป็นยังไงแล้วก็ของแบรดลีย์ของนักเตะอื่นๆอีก มันจะมีผลที่ต่อเนื่องไปอีกจากการต่อสัญญาของนักเตะ ดังนั้นเนี่ยเจ็ดข้อที่จะเอามาประกอบในการตัดสินใจ ก็คือ ข้อมูลยิ่งมีเยอะยิ่งดีนะครับ ในส่วนของเทรนต์ฟานไดโมเนี่ยนะครับสโมสรเนี่ยมีข้อมูลเยอะพอนะครับแล้วก็ตัวแปรที่จะมีผลกระทบต่อการตัดสินใจต่างๆเนี่ยก็คิดหมดแล้วนะครับข้อมูลทั้งด้านการเงินและอะไรต่างๆนี่นะครับ แล้วก็แนวทางของสโมสรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแสดงออกไปอย่างชัดเจนทำให้ นักเตะเหล่านี้นะครับพอจะมองออกแล้วล่ะว่า ประมาณไหนที่ทางสโมสรจะรับได้นะครับ แล้วก็เรื่องกรอบเวลาเรื่องงบประมาณเรื่องกรอบการตัดสินใจนะครับแล้วก็ลักษณะการควบคุมข้อมูลที่จะรั่วไหลออกไปข้างนอกนะครับมันจะมีผลต่อ ปัจจัยที่ไม่พึงประสงค์ที่ไหลเข้ามานะครับดังนั้นการเงียบการนิ่ง ข้อมูลที่ออกมาจากสโมสรก็น้อยมากนะครับทั้ง อาร์เนอร์เองก็ไม่เคยให้ข้อมูลตรงนี้นะครับตัวนักเตะเอง ก็ไม่มีใครที่บอก รายละเอียด ที่มันสามารถจับเป็นสัญญาณได้นะครับเอเย่นก็ไม่ offside ตอนนี้เนี่ยถือว่า เอฟ เอส จี บริหารข้อมูลบริหารบรรยากาศทั้งหลายนะครับแล้วก็ปัจจัยแวดล้อมเนี่ย เอฟ เอส จี ทำได้ดีจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับพอ เข้าหนึ่งมกรามาแล้วนะครับมันก็จะเริ่มเห็นสัญญาณชัดเจนขึ้น กรอบเวลาที่เราจะตัดสินใจเนี่ยมันช้าสุดก็คือสามสิบมิถุนาแต่แน่นอนนะครับว่าการดึงไว้เนี่ยมันแค่ดึงไว้ถึงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละนะครับไม่รอไปถึงสามสิบมิถุนาหรอกนั่นแหละนะครับการที่ดึงไว้เนี่ยนะครับ มันก็ยิ่งทำให้ เราเห็นแนวโน้มที่มันมีโอกาสของการเลือกการตัดสินใจที่มีคุณภาพได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมว่าทักษะพวกนี้ นี่ขนาดผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเอาเรื่องพวกนี้มาคิดนะครับผมก็ยังมีความรู้สึกเลยว่ามันมีปัจจัยที่ แวดล้อมที่ซับซ้อนมากมายนะครับมากกว่าเจ็ดข้อที่ผมพูดด้วยซ้ำไปผมว่างั้นนะ แล้วก็ซีซั่นใหม่นี้นะครับการเสริมนักเตะเนี่ยเยอะเลยนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องมาพิจารณาก็คือ อาร์เนอร์เนี่ยนะครับจะมีกลยุทธ์และวิธีการ ที่มันแตกต่างจากที่เป็นอยู่นี้หรือเปล่านะครับผมมองว่าในพรีเมียร์ลีกนะครับจะเล่นด้วยยากขึ้นเรื่อยๆแล้วสังเกต ทีมที่ตอนนี้เนี่ยเบียดเข้ามาอยู่ในโซนของที่จะได้โควต้า UCL เนี่ยครับ มันเพิ่มขึ้น จากกลุ่มทีมเดิมๆที่เคยครองบทบาทอย่างเรียกว่าเดิมเป็น Big Four แล้วก็กลายเป็น Big Six Big Seven ตอนนี้ไปเป็นมาๆเนี่ยนะครับมันไม่สามารถจำกัดกรอบไว้แค่กลุ่มแค่หยิบมือพวกนี้ได้แล้ว ตอนนี้เนี่ยขอบเขตของทีมที่มีศักยภาพมันกว้างจริงๆดังนั้นเนี่ยปัจจัยที่จะมาพิจารณามันมีอะไรเยอะเลยแล้วซีซั่นหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีความเปลี่ยนแปลงที่มากมายมหาศาลแล้วก็จับตาดูที่ผมบอกนะครับ semi-automate นะครับจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ทีมที่ลุ้นโควต้ายุโรปนะครับโอ้โหสนุกนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ